กดเลย เนี่ยซาบิกิชุดไหนนะ
ที่ของไต่อะชุดที่ไต่ทำเมื่อวานนี่แหละ
เหรอเออชุดนั้นนะเออชุด
อ่าไต่ก็หลอกเอาของไต่ไต่ของไต่
ไม่ชุดนั้นมั่นใจหน่อย
มั่นใจขาดหลุดไปสองตัวแล้วไต่
เออ เหรอ บอกนะครับเผื่อเป็นสร้อยเด้ ถึงใหม่กันแล้วครับ ยังไม่รู้เลย
นี่อยู่อย่างนึงอะ
ตัวสองนิ้วเปล่าเนี่ย
ไม่สร้อยก็หลายตัว ก็ทิ้งไว้นาน
ไม่เขาจะฉลองใหม่นี่ครับพอดีเนี่ยเขาเอาสวิงมาฝากยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลย ตันเลททั้งรุ่นเลยมั้งเนี่ย ขึ้นมายังครับ อ่ะปลาอะไรอ้าวโดยที่สัมผัสเนี่ยคิดว่าปลาอะไร
คิดว่านะน่าจะ
ฮะ
น่าจะสร้อยนะ
เออผมก็คิดว่าเป็นปลาสร้อยก็คราวนั้นก็ปลาสร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเถียงกันนะเดี๋ยวมันหลุดไปอายเขานะ
ประสาท
ฮะ
แต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิ่งแล้ว
ฮะ ขึ้นแล้วมั้งกลางน้ำน้ำยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
หักเป็นหักครับ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คันเรานิ่งแล้ว
ฮะ
คันเรา
คันไม่หักแล้วไอ้ไอ้คันนั้นเรามั่นใจสายเอ็นเรามั่นใจแต่ไอ้ซาบิกิเราอะดิ นั่นแหละคือปัญหาล่ะ มายัง ไปอีกสิบเมตรล่ะ น้ำยี่สิบห้าเมตร วิ่งจี๊ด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  มาลุ้นกันครับ ย้อนแสงสักหน่อยนะครับ
ปรากฏว่าเป็นปลาเหลืองติดหาง
ฮะ <laughs> มาเหลืองอะ ไม่ใช่หรอมั้ง
แล้วขาวว่ามาแล้ว
น่าจะเป็นปลาสร้อยมั้ง ไอ้สร้อยมั้งนี่ไอ้สร้อย
แล้วปลา
ขาวโบ๊ะครับขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะไอ้สร้อยไอ้สร้อย
ปลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยปลาสร้อยปลาสร้อย เพิ่งว่าปลาเราเด้อยังไม่ได้ได้เด้อมามาโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาขึ้นทางนู้นแล้วเอาเบ็ดใครขึ้นมานั่นน่ะ ฮะ
อืม
เอาเบ็ด
ใส่ขึ้นมาด้วย
เอาเบ็ดใครขึ้นมาด้วยนะ
อ้าวตกลงกัน
เฮ้ยของผม
ตกลงปลาผมหรือเปล่าเนี่ย ตกลงปลาผมหรือเปล่าเนี่ยปลาผมของผมยัง เอากิ๊บเพื่อนหน่อย
ไอ้ กิ๊บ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 มา
กิ๊บเพื่อนอยู่ข้างล่าง
เออ เดี๋ยวมันตัวมันใหญ่มันสะบัดเดี๋ยวมันจะ เข้าเนื้อ พานเบ็ดผมอีกอ่ะ เบ็ดผมว่าวะน่ะติดเบ็ดผมแล้วก็ไปปั่นปลาผมขึ้นมาปะ
เอาข้าง
เนี่ยปล่อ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 ย
ปลานั่งตรงผม เดี๋ยวดูไม่ใช่นี่
เนี่ยย้อนย้อนย้อน ย้อนย้อนย้อน
โอ้ใส่สวยครับ
อืม
สวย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 
เดี๋ยวต้องใช้ gripper จับเดี๋ยวมันสะบัด
ข้างล่าง
gripper อยู่ข้างล่างนะ มันสะบัดอ่ะเดี๋ยวเข้าเนื้อเนื้ออีก ปล่อยนะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยออกมันติดตาอวนด้วย ตาอวน
อ๋อ มากู้เลย
อืม เออไปยกขึ้นมาเนี่ย โอเค ได้
ขึ้นหน่อย
ปลดเบ็ดปลดเบ็ด
ขึ้นขึ้นเดียวขึ้นเดียว
เละเลย ก็โอเคอยู่เบ็ดมันดีแต่สายเอ็น ห้าสิบพออยู่ วางก่อน ไป ลงห้องครับ เดี๋ยว
ตัวเลขอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ไซโล
เฮลโล
ไซโล เอ้าไม่ใช่ ไซว่าเท่าไหร่
เกือบ ฮะ
ไซสองอยู่
มุมไม่ได้ นะครับขึ้นมาแล้วนะครับอย่ายืนดีๆดิ ยืนดีๆ
ขาสั่นอ่ะยังไม่อยู่ ไม่เคยได้ปลาใหญ่
<laughs> ก็ปลาตกแต่ปลาเล็กเนาะ โอ้ ได้ได้สักกี่โลน่ะ
สองโล
สองโลเหรอแก้ว เอาเอาลงห้องไปเลยครับ อืม
ได้
มีห้องนะครับ
ไส้แตก
อะไรเดี๋ยวมันตายเราเอาข้างนอก รอตัวต่อไป
ตายแล้วก็
คิดว่าจะมีพีคิวกับเขาไหมครับ
อ่า ต้องได้ครับ
ต้องได้เนาะ
ต้องต้อง ที่นี้ต้องมี
ที่นี้ต้องมี <laughs> ของใครของมันนะฮะเป็นปลายืมนะ
ครับ
อ่า
ไว้หน่อยเด้อ
อ่า แต่ไปขี่แล้วก็โอ้หลอยถ้วยเหลือเกินต้องตัดจอยออกหมดเนาะ